สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัดจะมาเหมือนกับแนะนำนะครับการทำ combo แล้วก็การกด Rotation การเรียงสกิลของทั้งเมจไฟ แล้วก็เมจน้ำแข็งนะครับแบบ End Game เลยกันทีเดียวนะครับจะเรียกว่า End Game ทั้งหมดก็ไม่ได้เนาะเรียกว่า End End Game แบบเหลืออีกสาม point กว่าสกิลเราจะได้นะครับเพราะว่าณตอนนี้ตอนที่นัด record นะครับ เหมือนกับ Talent Point อันสุดท้ายที่เราจะได้จากเหมือนกับไอตัวฉลามนะครับยังไม่ปลดนะครับอ่ามันมันต้องไปฆ่าระดับเหมือนกับระดับสูงก่อนนะครับเพราะตอนนี้ Talent Point เราเหลือกี่อันเหลือ หนึ่ง สอง สาม นั่นเองเหลืออีก สาม อันนี้นะครับเพื่อที่จะได้ Talent Point หมดนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวนัดพูดถึง gearing หรือว่าการใส่ไอเทมของเมจเมจของเราดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้า สี่สิบ วันนี้แล้วแล้วเพื่อนๆมีแต้ม dungeon point เหลือนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมีอาวุธเอ้ยสามารถที่จะมีไอเทมม่วงได้ทั้งตัวเลยนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆไม่ทำผิดพลาดอย่างนั้นนะนัดจะเหลือประมาณ สอง ชิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าเพื่อนๆทำยังไงเพื่อให้ได้สีม่วงทั้งตัวนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆไปที่ร้านขายของ Dungeon Shop นะครับมันจะมีอยู่ สาม ชิ้นถ้าเพื่อนๆควรที่จะเก็บ Rare Medal เนี่ยหรือว่าไอเหรียญเนี่ยไว้อ่าเท่าไหร่นะไว้ สามสิบ อันนะครับก็คือเพื่อนๆควรที่จะซื้อนี่นะครับเข็มขัดนะครับแล้วก็หลังนะครับแล้วก็ไหล่นะครับเอ้ยเรียกว่าอะไรนะอ่ะเข็มขัดนะครับแล้วก็ไหล่แล้วก็หลังนะครับสามอันนี้นะครับเพื่อนๆควรที่จะเก็บไว้ เก้าสิบ อัน เพื่อที่เก็บไว้ซื้อนะครับเพราะ สาม อันนี้มันจะไม่มี drop จาก ทางเขาเรียกว่า dungeon เลยนะครับมันจะ drop แค่จาก dungeon shop นะครับแต่ของอย่างอื่นเราสามารถที่จะ drop จาก dungeon ได้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับอ่ะก็ซื้อ สาม ชิ้นนี้ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับไม่งั้นอ่าหลายๆคนนะครับจะเหลืออย่างผมนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูกันดีกว่านะครับ งั้นเรามาเริ่มกับเมจน้ำแข็งกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมจน้ำแข็งนะครับเรียกได้ว่าเป็นเมจที่สามารถเล่นได้ช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็ใน พี วี พี พี วี พี เนี่ยแทบจะเล่นเมจน้ำแข็งเลยแต่เมจไฟก็สามารถเล่นได้นะครับอ่ะและเมจน้ำแข็งนะครับก็จะมาดีอีกทีในมุมมองของนัทนะหลังจากที่นัทได้เล่นมานะครับก็จะมาดีอีกทีช่วงท้ายเกมก็คือหลัง สี่สิบ ไปแล้วนะครับเพราะว่าค่าพรสวรรค์นะหรือว่าค่า talent ของเรามันมีเพียงพอที่ทำให้เราสามารถจะอัพสกิลหลายๆสกิลทำให้แถบแท่งน้ำแล้วก็น้ำแข็งนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะ combo ได้ง่ายนั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปดูการเรียงสกิลนะครับให้เราเข้าใจเกี่ยวกับ การทำงาน combo ของเมจน้ำแข็งคร่าวๆนะครับเมจน้ำแข็งนะจะพูดอย่างนี้นะครับเราจะปั้นน้ำไปเป็นน้ำแข็ง และก็ยิงน้ำแข็งออกไปอ่ะทันไหมอ่ะก่อนอื่นนะครับเราจะปั้นน้ำนะครับเพื่อทำให้เป็นน้ำแข็งและยิงน้ำแข็งออกไปทำ damage ใหญ่ อันนี้คือการทำ combo หรือว่า basic เพื่อที่จะเข้าใจเกี่ยวกับการทำ damage ของเมจน้ำแข็งนะมีแค่นี้เลยนะครับอ่ะก็คือปั้นน้ำ ให้เป็นน้ำแข็งถูกต้องไหมแล้วเอาน้ำแข็งเนี่ย ไปยิงใส่ศัตรู โอเคอ่ะโอเคเพื่อนๆเห็นภาพแล้วนะครับอ่ะแล้วก่อนที่นัทจะเข้าไป rotation หรือว่าการใช้สกิลของเมจน้ำแข็งนะครับ เมจน้ำแข็งเนี่ยดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายงงไหมเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่า สกิลของเมจน้ำแข็งเนี่ยจะมีผลมาจากพรสวรรค์อย่างมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวนัดจะแปะการเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าการอัพสกิลการอัพพรสวรรค์เนี่ย หลังจาก สี่สิบ ไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆได้ point อีกสาม point อะครับก็คือหลังจากที่เราฆ่าไอตัวราชาเงือกไปแล้วอ่ะมันจะเป็นการอัพอีกสายหนึ่งได้นะครับอ่ะสำหรับสายของนัดนะครับ key หลักๆก็คือจะทำยังไงก็ตามให้เรานะครับปั้นน้ำให้เป็นน้ำแข็งแล้วก็เป็นเซตน้ำแข็งให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะใช้สกิลสามได้นั่นเองนะครับอ่ะเห็นเห็นเห็นภาพสกิลแล้วถ้าเพื่อนๆอยากเห็นนะกด pause ได้เลยเดี๋ยวนัดแปะ time stamp ให้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะโอเคเห็นภาพแล้วนะปุ๊บเดี๋ยวนัดแปะลิงก์ไว้ใน description เลยว่าการอัพสกิลเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับสามเราจะเล่นสายแท่งน้ำแข็งอาร์กติกนะครับเพราะว่าอ่าสกิลฝั่งขวาเนี่ยไอ้ <coughs> ก้อนน้ำแข็งเนี่ยยังยังนัดนัดลองแล้วนะรู้สึกว่ายังไม่ work อันนี้เล่นง่ายกว่านะครับอ่ะโอเคดูตามนี้นะครับแล้วก็ณตอนนี้นะครับนัดจะเล่นเน้นไปที่อ่ะอันนี้เห็นภาพแล้วนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับสาม สามรับเต็มให้หมดเลยนะปุ๊บอ่าลงมานะครับอ่ะปุ๊บนัดจะเล่นแล้วก็จับแข็งรวดเร็วนะครับณตอนนี้เนื่องจาก point ของนัดอ่ะมันยังไม่พอนัดยังไม่เล่นสายนะครับ boost damage ของวิญญาณน้ำแล้วก็ boost damage ของเพิ่มพลังน้ำแข็งนั่นเองก็คือสกิลสี่กับสกิลหกเนี่ยณตอนนี้นะครับนัดยัง ยังไม่เล่นเพราะว่าสกิลแต้มแต้มพรสวรรค์มันยังไม่พอต้องรอฆ่าราชาเงือกก่อนนะถึงจะย้ายไปเล่นสายนั้นมันจะทำให้นัดสามารถที่จะปั้น combo ได้เร็วขึ้นนะครับณตอนนี้สายนี้นัดคิดว่าเป็นสายที่ทำให้นัดเนี่ยเล่นเล่นได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็มันยังมีการเหมือนกับถ้าสมมติเราตีกดวิญญาณน้ำแล้วนะครับมันจะทำให้แท่งน้ำแข็งอาร์กติกของเราเนี่ยลดระยะเวลาว่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะทำ mini combo แล้วก็ combo ใหญ่ได้นะครับอ่าโอเคไหมอันนี้จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปการกดสกิลนะอันนี้เป็นแค่ basic คร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจการทำ damage ของเมจน้ำแข็งในช่วง end game นะครับเพราะว่ามันจะมีเหมือนกับเกร็ดเล็กเกร็ดย่อยการติด proc การติด buff แล้วเพื่อนๆต้องไปกดอีกสกิลหนึ่งมีการแบบเหมือนกับเล็กๆน้อยๆอ่ะ min max นั่นเองนะครับอันนี้เป็นแค่ basic ให้เราเข้าใจก่อนนะครับอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับ basic การเรียงสกิลนะครับนัดจะเรียกเป็นตัวเลขนะครับนัดจะเรียกเป็นตัวเลขนะครับอ่าโอเคอันนี้นัดทำเอาใจสายที่ใช้ภาษาไทยเลยนะครับแต่ตัวเลขน่าจะเข้าใจทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับเริ่มแรกนะครับเรานะครับอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เข้าใจแบบตอนแรกก่อนนะครับอ่ะเวลาเราเปิดไฟนะครับเวลาเราเปิดไฟนะครับเราเปิดด้วยวิญญาณน้ำแข็งนะครับก็คือสี่ หกแล้วก็เปิดด้วยสาม หนึ่งรอบนะครับแล้วก็กดสอง หนึ่งรอบนั่นเองสกิลเราจะได้ประมาณนี้แล้วก็สแปมหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งจนปั้นให้น้ำแข็งเนี่ยได้สามแท่งนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็กดไปนะครับอ่ะพอกดเสร็จก็กดสามถูกต้องไหมครับอ่ะแล้วก็หนึ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่ะตอนนี้เราได้น้ำแข็งมาหนึ่งชุดแล้วนะเราต้องเป้าหมายของเราคือทำยังไงก็ได้ให้น้ำแข็งเราอ่ะไปถึงสามชุดนะครับอ่ะเพื่อที่จะทำ combo นั่นเองนะครับอ่ะสแปมไปเรื่อยพอครบสามแท่งปุ๊บอ่ะกดต่อ กดต่อ สอง สาม รอบแล้วก็ตามด้วย สาม นั่นเองครับเราสามารถกดตอน สอง ก็ได้หรือ สาม ก็ได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันเหมือนกับครบน้ำแข็ง สาม แท่งนะครับสมมุติอย่างนั้นเนี่ยเออนะแบบกดเนี่ยสองแท่งแล้วก็กดได้ละปุ๊บอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ไม่ไม่เสียหายครับอ่ะโอเคปุ๊บครบแล้วนะครับอ่ะกิมมิคตอนนี้นะพอเราขึ้นไป กำลังจะสร้างเซตที่สามนะครับให้เรานะครับกดสามแล้วก็สี่ หก สามอีกรอบ ตุ้มแล้วก็ตามด้วยสองแล้วก็สามอีกรอบอันนี้คือ full combo นะครับอ่ะ ตัวเลขนัดจะแปะไว้ที่ description นะครับสั้นๆง่ายๆ เห็นภาพไหมอ่ะ ถ้าใครดูไม่ทันย้อนไปนะครับมันเป็นการทำคอมโบที่จะทำให้เราอ่ะสามารถใช้แท่งน้ำแข็งอาร์กติกได้สามรอบพร้อมกันอ่ะ มันจะเป็นสามรอบแบบอ่ะสามรอบแบบไม่มีหลอดไล่ใช่ไหมสามรอบไม่มีหลอดไล่แล้วก็สามรอบแบบหลอดไล่แล้วก็กลับมาสามรอบไม่มีหลอดไล่แล้วก็จบด้วยหนามน้ำแข็งนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องอัพทำไมเราต้องกดน้ำน้ำแข็งนะครับเพราะว่ามันจะมีพรสวรรค์พรสวรรค์หนึ่งของเราเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับ skill อ่ะแป๊บหนึ่งนะมันจะทำให้ skill ของถ้าสมมติเรากดแท่งน้ำแข็งอาร์กติกอ่ะแล้วมันจะทำให้ skill หนาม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 ธรณีน้ำแข็งหรือว่าเวลาเรากด skill สามอ่ะมันจะทำให้ skill สองของเราอ่ะแรงขึ้นนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ skill นี้นั่นเองนะครับอ่ามันเป็น passive ตอนเราได้ สามสิบ นั่นเองนะช่วงแรกๆมันจะยังใช้ไม่ได้และเราสามารถกดได้แค่สี่วินั่นเองนะครับอ่ะแต่คือถ้าสมมติเรากดอันนี้ไปสมมตินัดกดอันนี้อ่ะสมมตินัดกดอันนี้ไปปุ๊บใช่ไหมครับแต่ถ้านัดกดสามไปอย่างเงี้ยปุ๊บ นะครับอ่ะเห็นไหม เนี่ย ปุ่มมันจะสามร้อยถูกต้องไหมอุ้ยเบามากนะครับแต่เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับอันนี้คือไม่มี combo แต่ถ้าเรามีน้ำแข็งรออยู่แล้วเรากดสามปุ๊บไปนะครับ ตูมเมื่อกี้สามร้อยนะ ตูมเห็นไหมพอติด combo มันจะ คูณเลยสังเกตเห็นไหมอ่ะและยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้ามันเป็น combo อย่างนี้เมื่อกี้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยถูกไหมเจ็ดร้อย ห้าร้อยปุ๊บอันนี้นะครับจะยิ่งแรงกว่าอีกปุ่มอ่ะ อะไรเงี้ยอ่ะเห็นไหมมันก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะจากสามร้อยถ้าสมมุติเราเก็บแท่งได้เก็บแท่งน้ำแข็งรอไว้อยู่แล้วอ่ะ มันก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะมันก็จะเป็นมากกว่านั้นนั่นเองนะครับอ่ะเห็นไหมปุ๊บเนี่ยสองร้อยเห็นไหมเมื่อกี้สองร้อยไม่มีแท่งนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวดูถ้าสมมติมีแท่งจะเท่าไหร่อ่ะนี่เป็น combo เล็กๆน้อยๆที่ทำให้ทำไมบางคนแรงครับอ่ะเมื่อกี้สองร้อยนะ ตุ่มเจ็ดร้อย จากสองร้อยเป็นเจ็ดร้อยนะครับอ่ะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือเราต้องมีเหมือนกับปั้นแท่งน้ำ รอไว้นั่นเองนะครับและ combo หลักอะที่นัดบอกไว้ก็คือเราต้องกดสี่นะครับกดสี่เพื่อสร้างวิญญาณสร้างวิญญาณเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับเก็บอันนี้ไว้ในตัวเก็บน้ำแข็งไว้ในตัวแล้วสามารถที่กดได้ตูมเจ็ดร้อยเห็นไหมถ้าแต่ถ้าสมมติเรากดปกติเดี๋ยวนะกดปกติให้นะเมื่อกี้เหมือนกับ combo คูณสี่หรอคูณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณสี่นั่นแหละเห็นไหมปุ๊บนะครับกด ห้าร้อย เห็นไหมอันนี้มันติดคีไงเมื่อกี้มันไม่ติดคีอ่ามันจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเห็นภาพไหมสำหรับการเล่นเมจน้ำแข็งนะครับเรามาดูเกี่ยวกับศิลาจารึกนะครับอันนี้เดี๋ยวไปเร็วๆนะครับเพื่อนๆ pause แล้วก็ดูไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับอ่ะเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับถ้าเราเลเวลสี่สิบแล้วนะครับเราจะปลดนะครับตาสัญลักษณ์ได้ห้าอันนั่นเองนะครับอ่ะดูเลยอันนี้นัดเรียงมาให้แล้วว่าตาสัญลักษณ์อันไหนสำคัญที่สุดนะครับอันที่สำคัญจริงๆของเรามีแค่สองอันแรกนะครับก็คือรุกรานกับหักพังนะครับรุกรานกับหักพังอัพเต็มได้อัพเต็มไปเลยนะครับสำหรับใครอยากจะดูว่าเฮ้ยโอเคอ่าเอฟเฟกเพิ่มเติมอันไหนดีนะครับนัดจะแปะลิงก์ไว้ที่หลังคลิปนะครับก็คือเป็นคลิปของเมื่อวานที่นัดลงไปแล้วนะครับเกี่ยวกับศิลาจารึกพรสวรรค์อะไรต่างๆครับรวมถึงตราสัญลักษณ์ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับเพราะมันจะมี อาร์ เอ็น จี เลยนะครับอ่ะปุ๊บนะครับลุกลานเนี่ย อามัสต้องมีนะครับหักพังต้องมีสองอันนี้ต้องมีอันอื่นมันจะเป็นเหมือนกับเพิ่ม damage เหมือนกับมันจะเป็นโอกาสทำให้โจมตีเป็น damage นะครับอ่ะมุ่งมั่นมุ่งมั่นดีนะครับอ่ะโอเคระเบิดก็ดีนะครับระเบิดก็ดีนะเนี่ยสองอันเนี้ยดีหมดแล้วก็ส่วนความปราณความปรารถนาแห่งรูนความปรารถนาแห่งรูนมันใช้งานยังไงนะครับมันดีมากๆความปรารถนาแห่งรูนนะครับถ้าเรากด potion นะครับในเกมนี้มันจะมีเหมือนกับอ่าน้ำยาน้ำยาอันนี้อยู่อะเนี่ยน้ำยาเหมือนกับเป็นเนี่ยอะระเบิดระดับกลางน้ำยาพลังงานสูงครับน้ำยาพลังงานสูงเนี่ยมันจะเพิ่ม attack ของเราอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแรกนะครับมันจะทำให้เหมือนกับไอการทำงานของเนี่ยความปราณแห่งรูนเนี่ยทำงานนะครับเดี๋ยวนัดกดให้เพื่อนๆดูเลยสมมุตินัดกดปุ๊บนะครับเห็นไหมปุ๊บนะครับเห็นไหม เนี่ยปราณแห่งรูนเพิ่มเนี่ยปุ่มช่วงนี้เราต้อง burst ให้แรงที่สุดเนี่ยนัดนัดกดให้ดูแล้วนะโอ้โหแพงมากอันนี้เป็นร้อยเลยเนี่ยเออนั่นแหละกดให้ดูแล้วมันทำให้แบบเออเรากดปุ๊บมันจะมีมันจะได้ buff น้ำยารูนแล้วมันจะทำให้เหมือนกับเนี่ย เหมือนค่า passive ของเราอะเนี่ยสรรพสิ่งเนี่ย เออมันจะให้ค่าสรรพสิ่งของเราเนี่ย แบบดียิ่งขึ้นนะครับก็คือมันจะเพิ่มไปประมาณแบบหกหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วแต่นะครับว่าแต่อย่างต่ำอ่ะมันได้เหมือนกับ passive แรกแน่นอนอ่ะประมาณนี้อ่ะเห็นภาพไหมอ่ะหลักๆนะครับอ่ะเห็นภาพแล้วนะหลักๆก็คือเราต้องการลุกลานกับหักพังเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับลองลงมาเนี่ยสามอันนี้อะไรก็ได้แต่ถ้านัดแนะนำก็นัดแนะนำมุ่งมั่นแล้วก็ระเบิดแล้วก็ความปราณแห่งรูนสำหรับสาย burst นะครับเราไปกดเราไปกดตอนที่เราได้ full combo อย่างที่นัดบอกใช่ไหมอ่ะประมาณนี้ให้คร่าวๆให้เห็นภาพว่าตาสัญลักษณ์เนี่ยเป็นอย่างนี้สองอันแรกเนี่ย fix ไปเลยอีกสามอันสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เพื่อนๆปักใจได้นะครับอ่ะโอเคต่อมานะครับหลังหลังมาหลายคนอาจจะถามว่าทำยังไงให้มันได้ห้าอันนะครับเราสามารถที่จะกดการสร้างแนะนำเรากดไปเลยนะครับแล้วมันก็จะเหมือนกับปลด ปลดให้เหมือนกับให้ได้ตาสัญลักษณ์มากที่สุดแต่วันพรุ่งนี้วันมะรืนเดี๋ยวมันจะปลดยิ่งมากกว่านี้ก็จะทำให้เราเหมือนกับปลดได้เยอะกว่านี้นั่นเองนะครับสำหรับไอ้พวกแกนกลางเนี่ยยังยังไม่สำคัญนะตอนนี้นะครับมันจะไปสำคัญตอน end game ตอนนี้เอาตาสัญลักษณ์ก่อนนะครับ stat หลักแล้วก็ตาสัญลักษณ์นะครับอ่าเพื่อให้เราเหมือนกับสามารถที่จะเฮ้ยปลดนู่นปลดนี่ได้นั่นเองนะครับอ่าโอเคไหมอันเนี้ยเห็นภาพก็จะอยู่ที่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวนะจะค่อยๆเลื่อนนะครับอ่ะเป็นการ up นะครับ up ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับอ่ะค่อยๆขึ้นไปโอเคไหม อ่ะค่อยๆขึ้นไปนะครับปึ๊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 บนะครับอ่ะค่อยๆขึ้นไป ตรงนี้นะครับอ่ะเห็นภาพไหม แล้วนะครับ แล้วเราก็มารวมตรงนี้ โอเคไหมแล้วก็ไปตรงกลาง เพื่อที่จะเชื่อมเปิด ตาสัญลักษณ์อีกสองอันสุดท้ายนะครับอ่าโอเคไหมตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไปอ่ะแล้วเราจะเหลือ point ฟรีอยู่สอง point point ฟรีอยู่สอง point แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆอยากอัพอะไรนะครับถ้าบังเอิญตาสัญลักษณ์ของเพื่อนเนี่ย นัดบอกไปแล้วว่าตาสัญลักษณ์ที่ดีคือค่าพลังของ node นะครับบนซ้ายบนขวา ดีมากๆนะครับเป็นเป็นดีอันดับสองแหละ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มเนี่ยค่าสรรพสิ่ง อ่ากับ cooldown อะไรของเพื่อนหรือคิอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมคิความชำนาญพิเศษอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมอันนี้คือคร่าวๆนะครับอ่าคร่าวๆนะกด pause แล้วดูเองโอเค อ่ะโอเคสำหรับเมจไฟนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่เยอะนะครับไม่เยอะมากเดี๋ยวเรามาดูคือ rotation skill เนี่ยหลายๆคนรู้อยู่ละการเรียง skill การกด skill อะไรต่างๆนะครับทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าพรสวรรค์นั่นเองครับเรายังเหลืออีกสาม point ที่เราจะมีได้นะครับสำหรับเขาเรียกว่าสำหรับสำหรับเนี่ยสำหรับเมจไฟนะครับอ่ะ เมจไฟเนี่ยตอนนี้มันจะมีอยู่สามสายนะครับมันจะมีอยู่สามสายนะครับมันจะมีอยู่สามสายยังไงนะครับอ่ะข้างบนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดูนะครับข้างบนเนี่ยอัพประมาณนี้นะครับสาย fireball นะจะไม่พูดนะครับอ่ะน่าจะไม่พูดนะครับ fireball ว่านัดนัดรู้สึกว่ามันมันมันเล่นง่ายนะครับแต่ damage ที่แรงกว่าตอนนี้มันเป็น Skyfire นะครับอ่ะแต่ถ้าเราได้ point เพิ่มอีกสาม point แล้วก็ของดีจริงๆอ่ะอ่ะ fireball อาจจะเริ่มได้นะครับแต่วันนี้นัดมาพูดเกี่ยวกับอ่า Skyfire ก่อนนั่นเองนะครับอ่ะ talent อัพตามนี้นะครับอ่ะพรสวรรค์อัพตามนี้เลยปุ๊บนะครับอ่ะ กด pause ดูนะครับกด pause ดูเองได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะค่อยๆไปนะครับอ่ะ มาถึงอันข้างล่างละอันถึงอันถึงอันข้างล่างอันนี้สำคัญนะครับอันที่สำคัญคืออันนี้นะครับอ่ะปัจจุบัน skill เพลิงนะครับมันจะทำให้ skill สี่เราอะมีสองชาร์จนะครับอ่ะเดี๋ยวนะทำให้ดูมันจะทำให้ skill เราอะมีสองชาร์จนะครับแล้วสองชาร์จมันดียังไงนะครับเวลาเรามีสองชาร์จนะครับมันจะระเบิดนะครับและทุกๆครั้งนะครับที่มันระเบิดนะครับมันจะทำให้เหมือนกับ stack ของระเบิดร้อนของเราอะเพิ่มขึ้น หนึ่ง อันได้สอง stack สอง อันก็ได้สี่ stack นั่นเอง มันสามารถทำให้เราระเบิดเพลิงของเราระเบิดร้อนอะหรือสกิลสามของเราเนี่ยทำ stack ได้สูงที่สุดนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่า stack สูงที่สุดของระเบิดร้อนคือเท่าไหร่ stack สูงที่สุดของเราอะทำได้มากสุด สี่สิบ นั่นเองนะครับ แต่ปกติเราจะทำได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ อยู่แล้วนะครับในการ burst ช่วงแรกนะครับเผลอๆบางคนถ้าถ้าถ้าโชคดีจริงๆ ก็อาจจะถึง สี่สิบ เลยก็ได้นะครับอ่ะต่อมานะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าสกิลหลังๆหลังๆนะครับอ่ะมันจะคล้ายกับเมจน้ำแข็งก็คือเราสามารถไปได้ สอง สาย เมจเมจเมจไฟเนี่ยนัดอยากจะเน้นไปที่อันแรกก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวนัดเปิด Notepad ให้ดูนะครับอ่ะ แป๊บหนึ่งขอเปิด Notepad ก่อนครับเพื่อให้เห็นภาพนะอ่ะ Notepad ของนัดนะครับก็คือนี่เราจะเห็น Skyfire นะครับ Skyfire ของเราเนี่ยตรงเนี้ย Skyfire Spec อยู่ที่ ดี พี เอส อ่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า Unstable อยู่ที่ หนึ่งสี่หกศูนย์ Precise Blast แรงสุด หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบวิเหมือนกันหมดนะครับเดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงที่นัด เซฟมานะครับ อันนี้อันแรกนะครับ เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือ damage breakdown อันแรกนะครับอ่ะโอเค อันนี้ damage breakdown อันแรกว่า damage มันเป็นยังไงนะครับอ่ะเรามาดูอันสองนะครับอ่ะ อันสองจะเป็นอันนี้ เห็นไหม Heat Bomb เราดูอันแรก อันแรกเนี่ย Searing Sting จะแรงจะเยอะกว่า อันสอง Heat Bomb กับ Searing Sting อ่า Searing Sting อ่ะจะใกล้เคียงกันนะอารมณ์มาดูอันสาม อันสามนะครับ Heat Bomb กับ Searing Sting จะใกล้เคียงกัน แต่ damage จะสูงที่สุดนั่นเองนะเพราะว่ามันมีเหมือนกับกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับอ่ะหลายๆคนเห็นภาพแล้วเนาะว่าว่ามัน damage มันต่างกันยังไงนะครับอ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ และสายที่นัดแนะนำนะครับ สายที่นัดแนะนำนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับอันเนี้ยถ้านัดเล่นเองใช่ไหม <laughs> ถ้านัดเล่นเองใช่ไหมถ้านัดเล่นเองเนี่ย <laughs> ไม่อยากบอกเลยอ่ะโอเค ถ้านัดถ้านัดเล่นเองเนี่ยจะเป็นสายนี้ สายเนี้ยนัดคิดว่าเล่นกับ boss fight ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันทำให้อ่า skill buff ของเราเพิ่มพลังเปลวเพลิงอ่ะทำเหมือนกับทำทำหลาย ๆ อย่างได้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 ดีที่สุดนั่นเองอ่ะแต่พูดพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่ะทำได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะแต่ถ้าสายที่แรงที่สุดจริง ๆ มันจะเป็นสายนี้อ่ะเดี๋ยวหลายคนอาจจะเห็นนะครับอ่ะสายที่แรงที่สุดจริง ๆ จะเป็นอันนี้นะครับ จะเป็นอันนี้ อ่ะจะเป็นอันนี้นะครับอ่ะโอเค จะเป็นอันนี้แล้วเราก็ไปอัพอันอื่นนะครับอ่ะเนี่ยแล้วก็อีกอันหนึ่งเราไปอัพอันไหนก็ได้ อันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ก็ได้เนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือสายที่แรงที่สุดนะครับ สายที่แรงที่สุดแต่ skill อ่าเพิ่มพลังเพลิงอ่ะมันมันมันจะใช้ได้ไม่ดีเท่านะครับอ่ะฉะนั้นส่วนตัวนะชอบสายนี้นะครับอ่ะแต่แต่ แต่ถ้าแต่ถ้าเราได้อีกสาม point ได้อีกสาม point ถ้าเรากดใส่อันนี้ได้ มันจะเป็น max damage ที่เราทำได้นะครับ แต่เราอาจจะลบ สอง อันนี้แล้วก็ไปเพิ่มอันนี้ก็ได้อะอันนี้ประมาณนี้แต่เดี๋ยวรอได้ point แล้วเดี๋ยวมา end game จริงๆอีกทีอะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง rotation เหมือนเดิมนะครับนัดนัดเดี๋ยวนัดค่อยไปสรุปทีหลังนะครับอ่า talent พรสวรรค์เราเห็นแล้วอะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง ที่สำคัญต่อมาก็คือศิลาจารึกนะครับ จะดูคล้ายๆเกี่ยวกับน้ำแข็งเลยนะครับอ่ะโอเค เราสามารถที่จะปลดได้ ห้า อันแล้ว เราสามารถที่จะปลดได้ ห้า อันแล้วนะครับอ่ะเราก็ไล่ไล่ตามนี้นะครับอ่ะแต่สิ่งที่นัดไม่ได้พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเกี่ยวกับเมจไฟนะครับก็คือเกี่ยวกับตาสัญลักษณ์นั่นเองครับสำหรับตาสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของเมจนะครับสองอันนะครับจะมีอยู่ สอง อันอีก สาม อันเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับคล้ายๆกับเมจน้ำแข็งนะครับอันแรกก็คือบทขยี้นั่นเองไม่ใช่ขยี้ใบนะบทขยี้นะครับอ่าบทขยี้นะครับก็คืออ่าภาษาอังกฤษจะเป็น crush นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครใช้ภาษาอังกฤษเป็น crush นะครับดูรูปเอาก็ได้โอเคไหมเนี่ยอันเนี้ยมันจะดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับอัตรา critical มันจะทำให้อัตรา critical ของเราอ่ะเพิ่มขึ้น หนึ่ง วินะครับตลอดนะครับซึ่งมันจะสามารถแบบเอ้ยซ้อนทับกันได้ตลอด และถ้าสมมติเราโจมตีติด cri นะครับอ่ะมันก็จะ reset ก็คือทำให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าเอ้ยเราจะตีติด cri แน่นอนนะครับอันต่อไปก็เป็น overload สองอันนี้จะคู่กันนั่นเองนะครับอ่ะถ้า damage นะครับอ่าถ้า damage เนี่ยมันจะเพิ่ม critical นั่นเองนะครับอ่ะทั้ง สอง อันนี้ overload กับอ่าบทขยี้เนี่ยเป็น สอง อันที่มันตรงตรงตรงใจกับเราเลยอ่ะเดี๋ยวนัดมาทำให้ดูดีกว่าว่า สอง อันเนี้ยมันเพิ่มมันมันเพิ่มยังไงนะครับอ่าหลายคนอาจจะไม่เห็นนะครับอ่ะปุ๊บนะครับนี่มันคือตรงนี้ overload กับบทขยี้เห็นไหมมันมันขึ้น stack ละอ่า overload กับบทขยี้ขึ้น stack ละอ่ะขึ้น stack แล้วใช่ไหมครับอ่ะเรามาดู stat เห็นไหม cri ผมจะขึ้นเรื่อยๆเลย เห็นไหมจนกว่าผมจะตีติด cri ครั้งต่อไปอ่าปุ๊บสามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบสี่อ่ายี่สิบแปดแปลว่ามันติด cri แล้วไงพอมันติด cri มันก็จะ reset กลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมถือว่าดีมากๆครับและยังไม่พอนะครับยังอะไรอีกนะครับนี่เรามาดูตรงนี้อ่ะแป๊บนึงผมกดปุ๊บเรามาตัว K พรสวรรค์นะครับนี่อันนี้เราก็ได้ผลเดี๋ยวผมอัพไปเรื่อยๆอันเนี้ยมันก็ได้ผลจากอ่า buff ของเราด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ดเห็นไหมปุ้มดูดิ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นปะคือ passive นะครับของพรสวรรค์เราก็ได้ผลจากการติด status หรือว่าติด proc ติด buff ด้วยอ่าอันนี้เห็นไหมตาสัญลักษณ์นะครับตาสัญลักษณ์ของของเมจไฟนะครับอ่ะและอีก สาม อันที่นัดแนะนำก็จะเป็นระเบิดนะครับระเบิดแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขานะครับโอเคเนี่ยดูเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น burst อ่ะภาษาอังกฤษมันก็จะอันนี้จะเป็น sprout นะครับอ่ะ sprout และอันต่อมาก็จะเป็นความปรารถนาแห่ง rune นะครับ rune อะไรสักอย่าง rune เนี่ยดีก็นัดนัดนัด test ให้ดูแล้วในเมจไฟเอ้ยในเมจน้ำแข็งนะเพื่อนๆไปดูเลย เวลาเรากดน้ำแข็งเวลาเรากดยาเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับค่าสรรพสิ่งของเราเพิ่มขึ้น พอค่าสรรพสิ่งเพิ่มขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นครับพอค่าสรรพสิ่งเพิ่มขึ้นมันจะทำให้เหมือนกับ buff อันนี้ skill ของเราแรงขึ้นนั่นเองนะครับอ่ามันเป็นการเหมือนกับทำให้เราสามารถที่จะ burst นะครับในช่วงเปิดได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเคลียร์นะครับถ้าใครดูอะไรไม่ทันดูได้ใน description แล้วก็กด pause ดูเลยนะครับเกี่ยวกับการอัพอะไรต่างๆนะครับอ่ะ status นัทพูดเคยพูดไปแล้วนะอ่ะ เรามาดูเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า <coughs> ว่าอ่ะเป็นอะไรนะครับอ่ะเรามาดูมาดูกันนะ อ่ะสำหรับสำหรับการเล่นเบสไฟนะครับทุกคนทราบดีอยู่แล้วเวลาเราเล่นเราเปิดไปด้วยสี่ถูกต้องไหมสาม หกถูกต้องไหมครับ เราจะกดหนึ่งใช่ไหมปกติเราจะกดหนึ่งไม่ครับรอบนี้นะครับอันนี้เป็น Advance ฉะนั้นอันนี้มันเป็นก่อน End Game ฉะนั้นอ่าเพื่อนๆแปลว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเคยเล่นเมจไฟมาพอสมควรเข้าใจ rotation ปกติเราจะเล่นอ่ะสี่ หก สามใช่ไหมหนึ่ง สอง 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 สองไปเรื่อยๆถูกต้องไหมอ่ะเราได้ประมาณยี่สิบเอ็ด stack ครับแต่ณตอนนี้มันมีเทคนิคใหม่ครับเพราะว่าเราสามารถที่จะกดลูกสี่เนี่ยได้สองรอบนะครับแล้วก็เพลิงนภาเนี่ยมันจะมีความหมายกับเราเยอะนะครับอ่ะเราเปิดเข้าไปสี่ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง สอง สอง ตูมโอเคไหม ห้าพันแปด แต่ถ้าเพื่อนๆมี combo ที่ดีกว่าเพื่อนๆสามารถที่จะแนะนำได้นะอันนี้มันเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆอ่ะเหตุผลที่ผมกดอ่าเขาเรียกว่าลูกแก้วลูกโชนนะสี่เนี่ยเหมือนกับพร้อมกันแล้วก็กดหนึ่งเนี่ยช้ากว่ากดสองกดสองก่อนเพราะอะไรเพราะถ้าสมมุติเรากดสามกดสองแล้วการที่เราจะไปกดหนึ่งอ่ะ ไอ้ skill สองอ่ะ cooldown มันไม่ run ไงพอ cooldown มันไม่ run นะครับ รอบต่อไปที่เราจะกด combo อะครับ เราจะกดไอ้ skill สองอ่ะได้น้อยกว่านั่นเองนะครับอ่าอย่างเช่นบางทีถ้าสมมติ skill มันรีมาไม่ทันเราไปกดหนึ่งก่อนถูกต้องไหมอ่ะ skill สองกว่าจะรีรอบสองอ่ะเราอาจจะกดได้ไม่ถึงยี่สิบ stack เราอาจจะกดได้ถึงแค่สอง stack อ่ะเห็นภาพไหมอันนี้เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับในการแบบเออเหมือนกับทำ damage ของเมจไฟในช่วงท้ายเกมนั่นเองถ้าเพื่อนๆไม่ทันนะครับเพื่อนๆกอกลับไปดูแล้วก็ดูแบบ pause เอานะครับโอเคกดช้าๆก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีอ่ะมันมันจังหวะมันจะแบบอ่ะเดี๋ยวรอบสุดท้ายเอาให้ดูแล้วกันก็คือเราจะกดเข้าไปใช่ไหมครับอ่ะสี่เราก็จะกดเข้าไปสี่เพื่อนจะสี่ สี่ สองรอบไปสาม หกใช่ไหมสอง สอง สอง หนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ key หลักๆเราอ่ะคือเราต้องการที่จะให้ติดทอร์นาโดไฟอ่ะเดี๋ยวนะลองให้ติดทอร์นาโดไฟก่อนอ่ะ คือนะจะทำให้มันติดทอร์นาโดไฟถ้าสมมุติเราติดทอร์นาโดไฟดูนะถ้าสมมติเราติดทอร์นาโดไฟนะครับระเบิดมันจะได้เท่าไหร่อ่ะสมมตินัดเริ่มไปกดสี่ สาม หก สอง ห้า สอง สอง หนึ่ง ตุ่มเนี่ย อ่าอะไรประมาณนี้มันมันมันจะอยู่ที่ประมาณนี้คือบางทีอ่ะเขาเรียกว่าระยะเวลาของเราอ่ะพอไปถึงพอไปถึงจุดหนึ่งอ่ะเราไม่สามารถที่จะทำระเบิดได้เยอะแล้วนะครับเราจะเน้นไปทำที่ damage แทนนะครับเพราะระเบิดอ่ะสุดท้ายพอเราไปทำจริงๆอ่ะมันก็จะอยู่ที่ประมาณแบบเพราะว่าระเบิดเรามีเวลา ห้าจุดห้า วิในการที่เราจะใส่ stack ให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับอ่ะสมมติเราจะมีเวลา ห้าจุดห้า วิเนี่ยคือมันยากมากเลยอ่ะสมมติต่อให้เราหยุดหนึ่งวิอ่ะมันก็ได้แค่ประมาณนี้อ่ะประมาณประมาณนี้ เนี่ยมันมันจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยประมาณอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับอยู่ที่ประมาณนี้ฉะนั้นเราก็ควรที่ไปเน้นแบบ damage ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะพอเห็นภาพไหมอ่ะ สำหรับคำถามเกี่ยวกับเรื่องการตั้ง macro นะครับเพื่อนๆอันนี้แบบง่ายที่สุดเลยนะครับนัดแนะนำว่าเราสามารถที่จะกด ให้มัน auto ได้เองก็คือเราสามารถที่จะกดสมัครอย่างนี้ได้เองเลยเพราะว่าการการ set auto ของ ของของคอม เอ ไอ ของตัวเกมมันดีอยู่แล้วนะครับอ่ะแต่ damage ที่ได้อาจจะไม่เท่าที่เราคาดหวังไว้นะครับอ่ะสมมุติเนี่ยตีตีสักประมาณนะอยากได้ damage ดี พี เอส นัดอะอยู่ที่ประมาณยังไงอะ ดี พี เอส นัดอะก็จะหวังไว้อยู่ที่ประมาณอ่าเดี๋ยวให้ดู damage ต่อวิถูกต้องไหม พันสี่ ถ้า macro มันดีจริงถูกต้องไหมครับอ่ะเริ่มเลยนะสาม สอง หนึ่งนะครับอ่ะเราเปิด skill ไปได้อย่างนี้อ่ะปุ๊บถ้า macro มันดีจริงอ่ะ ยี่สิบวิอ่ะหรือว่า skill สองเซตของเราอ่ะ มันจะอะไรมันจะอยู่ที่ประมาณ พันสี่ ถูกต้องไหมอ่ะอันนี้เซตแรกอ่ะเซตแรกเสร็จแล้วอ่ะนี่เข้าเซตที่สองนะครับอ่ะ มันจะจบที่การระเบิดเซตที่สองที่ประมาณ พันสี่ นะ ถึงไหมได้พันเอ็ด เห็นดูดู damage ข้างบนนะเราได้พันเอ็ดถูกต้องไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูในการที่เรากด skill เองนะครับในการที่เรากด skill เองนะในการที่นัดเล่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวนัดกดอันนี้ทิ้งไปก่อน ก็คือเป้าหมายของนัดเนี่ยนัดจะตีไว้สักประมาณประมาณ พันสี่ ถูกต้องไหมเมื่อกี้เรากด macro อย่างเดียวเราได้แค่หนึ่งถูกต้องไหมครับเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวนัดมาอธิบายทีหลังกันว่าเพราะอะไรนะครับอ่ะเราเริ่มเลยนะสาม สอง หนึ่งนะครับอ่ะโอเค นี่อ่ะ แค่ burst ก็คนละอย่างแล้วอะ เมื่อกี้พันห้าใช่ไหมพันห้ากับพันเอ็ด ประมาณนั้นครับก็ตัวเลขบ่งบอกได้ตลอดว่าเพราะอะไรนะครับว่าเพราะอะไรทำไมนะครับอ่าเมื่อกี้นัดเผลอกด blink ไปที่ไม่ควรกด blink นะไม่งั้น damage ได้เยอะกว่านี้อ่ะเหตุผลนะครับเหตุผลที่นัดแม่แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆเล่น mage ไฟนะครับหรือว่า mage mage น้ำแข็ง นะมันไม่เหมือนคลาสอื่นนะครับ เพราะว่าเรามี combo เรามี combo มาเกี่ยวข้อง เรามี proc ที่เกี่ยวข้องก็คือบางบางบางจังหวะ เพื่อนๆจะต้องกด delay เพื่อนๆไม่สามารถที่จะกดสกิลได้ตาม sequence อ่ะหนึ่งไปสอง สองไปสาม สามไปสี่อ่ะถ้าสมมติสาม proc กดมาหนึ่งไม่ใช่ครับ เพราะว่าการต่อให้เรากำหนดเองอ่ะสกิลมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นสกิลมันมีแค่ไม่กี่สกิลเองดูดิ แต่สกิลสำคัญหลายๆสกิลที่เราจำเป็นก็คือเฮ้ย บางทีเราต้องสแปมหนามที่สกิลสองเยอะนะ หรือบางทีเราอาจจะต้องเฮ้ยโฮสองไว้เพราะว่าระเบิดมันจะระเบิดหมดแล้ว หรือบางทีเฮ้ยเดี๋ยวบอสมันจะเปลี่ยน phase แล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บสกิลไว้ตี add มันมีอะไรเยอะกว่านั้นครับอ่าฉะนั้น macro การตั้งใช้ได้ไหมใช้ได้เวลาทำ quest แนะนำนะครับอ่าเวลาทำ quest ทำนู่นทำนี่นะครับไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าไปเล่นจริงๆ ถ้าเราอยากจะได้ damage เยอะจริงๆครับนัดแนะนำให้เล่นตาม play style ของเรา เพราะว่าการคิดของเราการคำนวณของเราอ่ะนัดเชื่อว่ามันดีกว่า เอ ไอ แน่นอนนะครับ การจำลองสถานการณ์นะครับอ่าโอเคไหมอ่าอันนี้ก็คือเป็นมุมมองของนัดกับ macro ดีมันดีมันน่าใช้นะครับ ดีน่าใช้จริงๆ แต่ damage มันก็จะได้เท่านั้นนะครับ ถ้าเราเล่นเอง มันก็ได้ damage ประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม